สวัสดีทุกท่านเรามาถึงแล้ว
พลัง
เดี๋ยวเราจะเอาทรายวางไว้แถวๆนี้ แล้วก็ค่อยตักไปร่อนเอา
รันตอนนี้
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าหรือว่าอะไรก็ค่อยร่อนก็ได้
จอดตอนเช้าๆเลยร่อนทั้ง
อืมเอากองไว้นี้ เอาเงาะไว้ตรงนี้ เออ
มันก็คิดถึง
เอาเอาหมดแล้ว
ไม่ไหลคาเกียร์อยู่
ตีกระดอกจอบเคี้ยนะมั้ง
อืม ไม่ตัว
นี่เราท่านในอนาคตต้องทำรถซาเล้งดั้มดั้มแล้วล่ะ
นี่เนี่ยตัวนี้
อ่า อ่ามันไหลเรายู่คืน มันคาเกียร์อยู่มันจะไหลช้า โอ้น่าจะเพียงพอแล้วมั้ง
ว่าก็เลยเพิ่มเลย
อืม
มาไปอาจจะ
ไปต้องรอดเลยค่ะ
อืมต้องร่อนเลยทรายถ้าไม่ร่อนนี่ตีกระเบื้องแตกนี่นี่เด้ เดินโดนหินเข้าไปนี่กระเบื้องแตกเลยแหละ ไม่ร่อนไม่ได้
โอ้เคาะไม่ลงแล้ว
เออ
โอ้ย
โอ้มีการเปลี่ยนมืออ่า นี่นะท่าน เด้อ
จอสอจอ
โอ้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเหนื่อยนะเปลี่ยนเพราะว่าอยากไปหยอกหมา เออแล้วก็ไปบีบคั้นให้มันร้อง เออ
เอาไปเรื่องเรื่องเรื่องไปเลย
อืมรถไหล ไปคืนได้ที่เดิม
อ้วนทำไมไปเอานิ้วนูนเหรอ
อืม
รอจะน้อยจะจ้อนเลยไปโตแล้วไปกันเด้อ แล้วก็ครอนุ
เอาพรวนกวาดเลย เออแบบนั้นแหละถูกต้อง เออ แบบนั้นแหละ อืม อืม แจ๋ว
นะ พันเปลือไปแล้ว
อืมเรียบร้อย ทีนี้ก็จะเป็นการทำความสะอาด อืมมีไม้กวาดส่วนตัว
คือดูนี่เด้
อืม ทรายที่เราขนมาเนี่ยประมาณสัก ถ้าถ้าขนสองสองเที่ยวเนี่ยจะได้ประมาณหนึ่งคิวเอ่อครึ่งคิว สองสองคันซาเล้งเนี่ยเท่ากับครึ่งคิวนะท่าน เออผมประเมินดูแล้ว นี่ถ้าเราขนมาอีกเท่านี้เนี่ยจะได้ครึ่งคิวพอดี นะฮะซาเล้งผมไม่ธรรมดานะขนทีเดียว เป็นตันเลยนะพี่น้องเอ้ย เออ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ